นี่ มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันมื้อนี้มื้อนี้ของตลาดครับ ดึกแหน่จักหน่อย ยุ่งงานยากงานมื้อนี้บ่ได้เลิกงานกัน เลยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้เนาะ และอีกอย่าง เงินเบิดนำล่ะบ่มีเงินซื้อกับข้าว ซื้อเมนูมาเฮ็ด ซื้อกับข้าวตลาดเอาซะ อืมเงินออกมื้ออื่นติล่ะก็มัน ปานนี้ยังมีคนอุตส่าห์จะมายืมกันอยู่นะ อันนี้ซอยบักลิ้นไม้ครับ เออนี่ซื้อเอาตลาดบักลิ้นไม้โอ้ มามามาเดี๋ยวซอยบักลิ้นไม้ก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกับข้าวกันมื้อนี้เรากับข้าวตลาดมีหยังแหน่ อ่ะอันนี้ก็ลวกบักเขือหำยาวครับนี่ เออมันยาวไปหน่อยตัดให้จักหน่อย หำยาวจ้ะเออ หั่นหั่นหั่น อ่ะขอเวลาหั่นจักหน่อยเนาะบัดเนาะ นี่เขือหำยาวลวกครับ อ่ะมื้อนี้ก็หั่นเรียบร้อยเบิดแล้วครับ อันนี้หน่อไม้ต้ม อันนี้ก็
เอาพอสู่กูได้แล้วตอนนี้
ลิ้นไม้ลิ้นฟ้าอันนี้ก็บักเขือหำยาวเออบ่รู้สะดวกเอิ้นจั่งซี้เนาะ
น่าเห็นบ่สู่กูได้แล้วนะพอ
<laughs> โอเคจ้าบัดนี้ก็เตรียมป่นตั่วว่าจะได้ เอา อืมน่ากินเลยทีเดียวเชียวซื้อครับมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดเอง โอเค
เออเดี๋ยวมึงสูงนะ
อาหารว่าง อ้าวบัดนี้ ใส่ป่นลงไปจ้า
เฮ้ย
แจ่วแมงดาครับบัดนี้
มึงปล่อยให้เขารักได้ยังไง
นี่
เอาอีนี่
แจ่วแมงดา
เอออีนี่
อื
เฮ้ยมึงของแม่งไงวะนี่
ม
อีนี่
น่ากินเลยทีเดียวเชียว ว้าว นี่ แจ่วแมงดาพี่น้อง นี่ ปลาทูใส่แมงดาเนาะอันนี้ก็เป็นผักกับ นี่ อ่ะแต่งผ้ามันมีแต่แจ่วนะมื้อนี้ นี่มื้อนี้มีแต่แจ่วมื้อนี้บ่มีหยังซื้อตลาดอย่างเดียว บ่มื้อนี้มันค่ำนำแน่ล่ะก็บ่ได้จักสิเฮ็ดหยังแน่ล่ะ เออหลายอย่าง ก็เลยเอาจั่งซี้ล่ะ อันนี้ก็แจ่ว ปลาแดกธรรมดาแจ่วพริกปลาแดก เขาเผาเขาจี่เนาะ นี่ก็แจ่วมื้อคืน ก็ยังใช้ได้อยู่ดอกก็ว่าแจ่วก็บ่เสียดอกอันนี้ก็ส้มปลามื้อคืน อันนี้หมกอิหยังบุนี่หึหมกปลาดุกหมกปลาดุกเออใส่หมกใส่ใบตองเพิ่น อ่ะ ก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้พี่น้อง โอ้ กล้องก็เนาะ อืม กินส่ำนี้ล่ะ อ่ะ โอเค ก็บ่มีหยังมื้อนี้ ลงให้เบิ่งซื่อๆ เออ บ่ บ่แม่นถ่ายอวดถ่ายอ้างเดะล่ะ เป็นกระตุ้นต่อมอยาก ผู้ใดอยากก็ลองหาเฮ็ดกินครับ เนี่ย ทีเด็ดมันอยู่นี่ผัก อ่ะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวกินเผื่อครับพี่น้อง ลองหากินเบิ่ง อันใดมันแซ่บเนาะ ตายไปบ่ได้กินดอก อืม อยากหยังซื้อกินเอา อืม คันผู้ใดมีวัตถุดิบนำบ้านก็หาเฮ็ดกินครับ โอเคครับ ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่จักหน่อยแหน่ เนาะ พอได้มีเงินไปซื้อกับข้าวถุงกับข้าวถังมากิน อ่ะ สวัสดีครับ